เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาสรุป patch หนึ่งจุดสามจุดสี่ ของทางตัวเกม AFK และที่สำคัญจะรีวิวตัวละครน้องเชเมราด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ที่น่าสนใจและบอกได้เลยครับว่าเป็น meta tier S S บวกอย่างมากที่เราไม่ควรพลาด และที่สำคัญสัปดาห์ต่อไปจะมีการ collab กับอนิเมะชื่อดัง Fairy Tail กันต่อด้วย บอกเลยว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะเตรียมตัวละครอะไร และตัวละครใหม่ที่มาเนี่ยน่าสุ่มมากน้อยขนาดไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะโอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของสรุป patch หนึ่งจุดสามจุดสี่ นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนเนี่ยมาดูในส่วนของ Roadmap กันหน่อยละกันครับว่าใน patch หนึ่งจุดสามจุดสี่ แล้วก็ลำดับการอัปเดตครั้งถัดไปเนี่ยของตัวเกม AFK Journey เนี่ยจะมีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้างครับในช่วงของเดือนเมษายนนะครับผมก็จะมีในส่วนของวันที่ ยี่สิบสี่ ครับหลังจากการอัปเดต patch นะครับจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาก็จะเป็นการมาของตัวละครตัวใหม่นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็น meta มากๆ และที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นบทบาทของการไต่ stage หรือว่าการ พี วี พี เนี่ยอยู่ tier S ทั้งหมด แต่แต่แต่เห็นอะไรกันด้วยครับทุกคน การ collab ตัวละคร Fairy Tail นะครับ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัวละคร collab ทั้ง สอง ตัวละครนะครับ ผมก็จะเป็น rank S แล้วก็ rank A ทั้ง สอง ตัวละครครับจะอยู่ในสังกัดใหม่เลยนะครับ นั่นคือสังกัดของเหล่าฮีโร่ต่างมิตินั่นเองนะครับ หลังจากตัวนี้เสร็จครับก็จะมีในส่วนของการประลองวีรบุรุษนะครับ กระหึ่มไร้ปราณี แล้วก็จะมีการประทะซึ่งหน้านะครับ แล้วก็ Fairy Sonata Event Fairy Tail จะเป็นช่วงที่ หนึ่ง จนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภานะครับ แล้วก็เจ้าสัวไข่มุก preview season ใหม่ของทางตัวเกม AFK นะครับ แล้วก็ชุดแฟชั่น เบ้าหลอมต่อสู้นะครับหุบเขาไม่เกรียม แล้วก็เหมืองแร่ในเงามืด โอ้โห บอกเลยว่าการอัปเดตรอบนี้คือแจ่มๆทั้งนั้นนะครับผม และในส่วนของตัวละคร Fairy Tail นะครับผมที่มีการอัปเดตเข้ามาครับ ก็คือตัวละครนัตสึดรากูล แล้วก็ตัวละครคู่หูครับนั่นคือ ตัวน้องลูซี่นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครนัตสึนะครับจะอยู่ในสังกัดต่างมิตินะครับเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์สังกัดนะครับผมแล้วก็จะเป็นสาย Warrior นั่นเองนะครับอยู่ใน rank S นะทุกคนอันนี้คือ rank S บอกเลยว่าสุ่มแน่ครับบอกไม่พลาด ส่วนตัวละครน้องลูซี่นะครับผมก็อยู่ในสังกัดต่างมิติเช่นเดียวกันครับ rank A แล้วก็ตัวน้องครับอยู่ในสังกัดจอมเวทนะครับผมนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเป็นสายจอมเวทตีไกลนะครับก็เป็น rank A ก็คิดว่าน่าจะปั้นง่ายอยู่อยู่ที่ดวงแล้วกันนะครับ แต่บอกเลยว่าปั้นทั้งคู่แน่นอนไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ทาง AFK Journey Official นะครับเขาได้ทำการปล่อย teaser เดี๋ยวเราไปรับชม teaser ไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับเพื่อนๆและนี่ก็คือ teaser การ crossover ของทางตัวเกม AFK Journey X Fairy Tail ศึกจอมเวทอภินิหาร ซึ่งบอกเลยครับว่าเพิ่งโพสต์สดๆร้อนๆที่เราขนาดทำคลิปเลยนะครับเพื่อนเดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง
フェアリーテイルが謎に満ちた世界エスペリアへ。この場所で新たな冒険と出会いが俺たちを待っている。
嫌です。
どこにもいねえぞ。
でも依頼書にはここだって。危
の
ない。
賞金は俺たちのもんだ。フェアリーテイルは誰にも負けない。
ありがとね。賞金はもらったわ。アクエリアス。
仲間たちと力を合わせ、強大な敵に立ち向かえ。さあ、冒険の始まりだ。
สุดยอดเลยครับทุกคน ตบมือให้เลย ภาพสวยมาก แล้วเราได้เห็นในส่วนของ skill เล็กน้อยนะครับ ของทั้งตัวละครน้องลูซี่แล้วก็นัตสึนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าลูซี่จะออกแนวในส่วนของจอมเวทแล้วก็จะมาในรูปแบบของการ support นะครับ มีการสร้างโล่ให้กับทีมเนาะ แล้วก็ตัวละครนัตสึเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของการเป็น damage หลักของทีมสาย warrior นั่นเองนะครับ ว้าว สุดยอดมากนะครับ ก็ อีกประมาณไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์แล้วทุกคน เพราะว่าตัวเกมเขาได้ทำการประกาศแล้วนะครับ ว่าจะเริ่มการ cross over ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาที่จะถึงนี้นั่นเอง โอเคครับเพื่อนหลังจากที่เราดู teaser มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าระหว่างตัวน้องตัวใหม่น้องเซมิราที่มีการอัปเดตเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีการต่อเนื่องด้วยการ cross over ของทาง Fairy Tail นะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าเอ้ยจะสุ่มน้องดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ต้องบอกกันก่อนว่าในส่วนของ tier list ที่มีการจัดขึ้นมานะครับ ตัวน้องเซมิราครับจัดเป็นตัวละคร rank S ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ไต่ stage นั่นเองนะครับ การตีบอสเลยบอกเลยว่าค่อนข้างโกงมากๆ หลักๆครับความสามารถของน้องเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมๆกันเลย อันดับแรกครับเดี๋ยวเราไปดูท่าไม้ตายของน้องดีกว่า นี่ เฮ้ย เราดูแอนิเมชันได้ด้วยเหรอเนี่ย เท่อะสำหรับท่าไม้ตายครับผมก็จะเป็นการที่น้องเซมิรานะครับเขาจะทำการเรียกผีทั้งหมด สิบ ตนออกมาถล่มใส่ศัตรูแบบสุ่ม สิบ วินาทีนะครับ ผีแต่ละตนเนี่ยจะสร้าง damage ใส่เป้าหมาย เมื่อผีสร้าง damage ใส่เป้าหมายครับเซมิราจะรักษาตนเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่สร้างขึ้นนะครับ อันนี้น่าสนใจเพราะว่าเวลาน้องออกไปครับมันก็จะเป็นเนี่ยไอผมว่าผีน่าจะเป็นไอเนี่ยไอลูกแก้วเนี่ยออกไปโจมตีเสร็จปุ๊บหลังจากวิ่งผ่านศัตรูครับเหมือนจะเป็นการเอาเลือดของศัตรูเนี่ยมาให้กับเราไอเนี่ยผมว่าน่าสนใจแล้วก็โอ้โหนี่แหละน่าจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ตัวละครน้องอ่ะโกงนะฮะ skill ต่อมาครับนั่นคือลูกแก้วสังเวยน้องเซมิล่าครับเขาจะทำการสละ เอส พี นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอส พี ปัจจุบันของเธอเพื่อเรียกลูกแก้วคร่ำครวญนะครับจากรอยแยกภูตผีที่ห่างออกไป สี่ ช่องสร้าง damage อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยก็น่าสนใจเหมือนกันอ๋อก็ไม่แปลกใจครับที่ ultimate น้องเนี่ยจะเป็นการทำ damage แล้วก็ heal นะครับเพราะว่าในส่วนของ skill น้องเนี่ยก็จะเป็นการสละเลือดของตนเองนะครับ skill ต่อมาครับบรรณาการสยองอันนี้ก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่ เอส พี หรือว่าค่าโล่ของพันธมิตรสูญเสียไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี สูงสุดของน้องเซมิราครับ เธอจะทำการเรียกผีหนึ่งตนนะครับออกมา อยู่ข้างหน้าของน้องเซมิราครับสามารถเรียกผีออกมาได้สูงสุดไม่เกิน ห้า ตนนอกเหนือจากท่าไม้ตายของเธอ เซมิราจะสละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี ปัจจุบันของเธอเพื่อสร้าง damage จริงใส่ศัตรูเท่ากับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี สูงสุดของศัตรูตัวนั้นนะครับ damage นี้ไม่สามารถเกิน แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ หากเซมิรามีผีที่ถูกเรียกออกมา เธอจะสละ หนึ่ง ตนเพื่อโจมตีเป้าหมายและศัตรูที่อยู่ในระยะ หนึ่ง ช่องของเป้าหมาย แต่ละ skill คือน่าสนใจหมดเลยนะครับ ส่วนโฟกัสฮีโร่นะจะเป็นการฟื้นฟูพลังงานของน้องเซมิราจากการโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระหว่างการต่อสู้นะครับ หลังจากการเรียกผีออกมา สาม ตัวจะเป็นการฟื้นฟูพลังงานของเธอในการโจมตีเพิ่มขึ้นเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ระดับต่อมาครับก็เลือดเลอพลัสนะฮะก็คือ barrier ภูตผี เมื่อใดก็ตามครับที่น้องเซมิราโดน damage รวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี สูงสุดของเธอครับ เธอจะเรียกผี หรือเรียกผีครบจำนวนสูงสุดของเธอเนี่ย เธอจะสละผีหนึ่งตนนะครับเพื่อได้รับโล่ป้องกันที่จะคงอยู่เป็นระยะเวลา ห้า วินาที ซึ่งโล่เนี่ยสามารถดูดซับ damage ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโล่หมดอายุครับเซมิราจะทำการปลดปล่อยพลังที่เหลืออยู่ใส่ศัตรูทั้งหมด อารมณ์เหมือนว่าเป็นโล่แล้วก็รับ damage จากนั้นก็ระเบิด damage ใส่ศัตรู โอ้โห ไม่แปลกใจที่อยู่ ที อาร์ เอส แล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นแต่ละครั้งที่ฮีโร่ศัตรูพ่ายแพ้เซมิราจะเรียกผีออกมาหนึ่งตน สุดยอด บอกเลยครับผมว่าตัวละครน้องเซมิราเนี่ยควรสุ่มหามาอย่างยิ่งนะครับ ก็ผมได้ทำการแอบสุ่มน้องไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็บอกได้เลยครับว่าเอ้ยใช้งานได้น่าสนใจมากๆครับสำหรับตัวละครน้องเซมิรานะครับ ตอนนี้ก็อัพน้องขึ้นมาอาจจะยังไม่ได้สูงมากครับ เพราะว่าเราต้องเผื่อเพชรนะครับไว้สำหรับตัวละคร collab กันด้วย ก็เลยแบบโอเคสุ่มไว้แบบพอประมาณแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราค่อยปั้นต่อน้องยาวๆนะครับ หลังจากนี้นี่อันนี้จะเป็นน้องเซมิรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้มาครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง patch กันหน่อยแล้วกันครับว่าเอ้ย patch ในรอบนี้มีการอัปเดตอะไรกันเข้ามาบ้าง นอกจากการเพิ่มอัตราการ สุ่มนะครับของตัวละครน้องเซมิราหรือว่าตู้ Pick Up แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม quest เนื้อเรื่องของเซมิรากันด้วยนะครับอีเวนต์ลูกรักครับจะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ หลัง patch อัปเดตนะครับอันนี้ก็จะเป็น patch ที่จะมีการเปิดขึ้นมานะครับผมนอกจากนี้ครับเพื่อนๆก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมครับได้เวลาเปลี่ยนลุคใหม่ใช้แรงกว่าเดิมเข้าร่วมอีเวนต์เพื่อปลดล็อกส่วนลดพิเศษสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์นะครับผมก็ไปที่ หน้าต่างอีเวนต์ได้เลยแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับผมเป็นการล็อกอินต่อเนื่อง เจ็ด วันเพื่อรับคูปองส่วนลด สูงสุดนะครับผมอันนี้คือแบบเป็นอะไรที่เราไม่ควรพลาดเลยนะครับนอกจากนี้ครับในกิจกรรมต่อมาครับนั่นก็คือเจ้าสัวไข่มุกนะครับสามารถเข้าเล่นได้หลังจากการปลดล็อกโซนริมน้ำลมหนาวนะครับในซีซั่นโซ่แห่งนิรันดร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมฟังก์ชันใหม่ครับสามารถรับรางวัลได้ทั้งหมดพร้อมกับการใช้งาน patch นี้เพื่อช่วยให้เราสามารถเล่นเกมเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นกับการร่วมกิจกรรมนั่นเองก็โอ้โหแบบ มีอะไรอัปเดตมาเยอะมากๆเลยครับนอกจากนี้ครับรายการการอัปเดตต่อมาก็คือจะเป็นเมืองแร่ในเงามืดนะครับผมอันนี้ก็จะมีเริ่มตั้งแต่ช่วงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมจนถึงวันที่ แปด นะครับเป็นการทำแต้มสะสมเพื่อแลกรับรางวัลมีเพชรสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรบวกเลยนะครับผมนอกจากนี้ครับกระหึ่มไร้ปานีที่ผมให้เพื่อนๆดู roadmap เนาะก็จะปลดล็อกให้เล่นนะครับหลังจากที่คุณเคลียร์ quest หลักการเดินทางใหม่ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับของรางวัลก็จะเป็นตั๋ว GACHA เพชรอื่นๆอีกมากมายนะฮะต่อมาก็จะเป็นเบ้าหลอมต่อสู้อันนี้ก็จะปลดล็อกหลังจากการเดิน quest หลักการเดินทางครั้งใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับอันนี้จะเป็นอันใหม่ที่ปลดมาอันนี้จะเป็นหุบเขาไม่เกรียมนะครับผมได้รับตั๋ว GACHA กันด้วยและต่อมาครับก็จะเป็นดินแดนพินาศดินแดนพินาศเนี่ยจะปลดล็อกเมื่อเพื่อนๆนะครับผ่านด่าน เอ เอฟ เค สี่ร้อยห้าสิบ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนั่นเองอีกอันหนึ่งครับก็จะเป็นประลองวีรบุรุษนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับตั๋ว GACHA เพียบอย่าลืมรับจนส่วนนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีในส่วนของการเดินทางมหัศจรรย์ต่างๆที่ตัวเกมปลดล็อกภารกิจให้เราทำนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดร่วมกิจกรรมแล้วก็รับของรางวัลจากจุดนี้ไปได้เลยบอกเลยว่าของเนี่ยเยอะและไม่ควรพลาดแม้แต่น้อยนะครับผม ของดีของดี เรียบร้อยครับบอกเลยว่ารอบนี้แจกอะไรเยอะมากๆท้ายนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะกลับมาเล่นเกม AFK Journey ในช่วงของการ collab ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆครับเพราะนอกจากตัว collab จะเป็นตัวละครจากอนิเมะชื่อดัง Fairy Tail แล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของตัวละคร Pick Up ที่เป็นตัว Meta Tier S S บวกเลยนะครับสามารถไปได้ตั้งแต่ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ยังไงก็กลับมาเล่นรอบนี้ไปได้ไกลและก็ไปได้ยาวแน่นอนสำหรับเพื่อนท่านใดที่สนใจครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดและติดตามข่าวสารเพิ่มเติมจาก Official ของทาง เอ เอฟ เค ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram และก็ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใน part ต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ
俺はフェアリーテイルの魔導士。
夏ドラグニル、ドラゴンスレイヤーだ。火竜の公園方向。
フェアリーテールのマーク入れてもらっちゃった。エトワールフルーグ、開け宝瓶宮の扉発動。フェアリースフィア。